สวัสดีครับ พบกับผม Oammy TV นะครับ และวันนี้เราก็จะมา cast เกมเพลงกันนะครับ <coughs> เกมเพลงเนี่ย ที่มันขึ้นเนี่ย เนี่ยเห็นแบบเนี่ยที่มันแสงไปเนี่ยอ่ะ เราจะมาเริ่มเล่นกันอ๋อ ผมเอาแบบง่ายก่อนแล้วกันครับ เพราะว่า ไม่ไหว ตอนแรกอัดไปคลิปหนึ่งแล้ว แต่ว่า เสียมันมี นี่มากดไอ้นี่เกินเวลาไปหน่อย นะ เอามาใหม่เลยมา เอา เพลง นี้ดาว ผมไม่นี่นะครับ แต่ ผมจะเงียบๆให้คุณดูผมเล่น อย่าง เบามันๆครับผมจะเงียบนะครับ ผมจะไม่พูด อะไรเนี่ย อะไรขึ้นมาเนี่ยฮะฮะ ฮะฮะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิมันคูณแล้วโอ้โหกูว่าแล้ว ขออภัยเดี๋ยวเล่นคูณสี่กัน เฮ้ยก็เร็วใช้ได้เหมือนกัน เพราะเกมนี้ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม่ค่อยเก่งอะไม่เก่งเลยแหละผมว่า เกมนี้ผมเล่นมานานละ แต่ก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิมมาแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเพลงกัน เพลงมันดังหน่อยนึงอ่ะ โอเคอ่ะ พร้อมละ แค่เพลงเดียวพอนะ เพราะว่า ผม หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนแรกกะว่า จะ กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยมาแคสแต่เดี๋ยวผมไม่อยู่ไง เดี๋ยวผมไม่อยู่เดี๋ยวผมไปวัด อะไร ไปวัดไร่ชาวเหนือ ไปงานอะไรไม่รู้ พ่อจะพาไป ไปครอบครัว อ่ะจะเล่นเพลงเดียวพอ อืม <coughs> เฮ้ยชิด พลาดละโถเอ้ย เฮีย โอ้ 90,000เองอะโอ้โหย ทำไมตานี้ทำไมคราวนี้มันได้เยอะกว่าปกติเอาเวลหกเลย เอาเวลหกเลย แล้วอดใจเจ๋ง เล่นเพลงเดียว เล่นเพลงเดียวพอแล้ว เดี๋ยวผมไป บ้านไร่ชาวเหนือ ด้วย อะไรเนี่ย อะดูโฆษณาไปแป๊บ อะ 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 เบาหน่อยเบาหน่อย ครับ ก็สำหรับวันนี้ Oammy TV ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้อ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์นะครับ ไม่ก็ ถ้าไม่ถูกใจ ก็ไปกดติดตาม หรือ Subscribe ก็ได้นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ